One, two, one, two, three, four。くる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 風車が回る。くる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 君が来る。見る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 君を見つめる。見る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 好きになる。減る減る減る愛情が減る。減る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 まるで地獄だ。白白白白君を知りたい。白白白白お味噌汁。くるくる風車が回ってる。
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เฮ้ยไม่เล่นเอ้ยเอ้ยถือกล้องร่วง เฮ้ยเฮ้ยนี่ใครนี่ใคร ฝนฝนนี่ใครนี่ใครนี่ใคร นี่ใครนี่ใครบอกพี่ดินี่ใคร
อาเบ
เฮ้ยนี่นี่ใครนี่ใครอาเบะใช่ไหม เรียกดิ
ไม่รู้
สวัสดีอาเบะอาเบะ
น่ากลัวป่ะ
อย่าพี่สนใจมันอาเบะใครใครเป็นใคร
คนนี้น่ากลัวกว่า
อ้าวทำไมกัน เรียกเรียกเรียกมันว่าอาเบะอาเบะ
โทรศัพท์ผมมาดีดิ
เอาไปเอาไปอยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
เอ้ยก็เอาหันยาจะถ่ายดิ
อยู่ในกระเป๋าเสื้อ อาเบะอาเบะเรียกมันก่อน
กูจะลงรูปมึงให้หมดแล้วกูจะลบล้างเครื่องทีเครื่องกูเต็ม
พ่อมึงไงสัตว์
เพราะรูปแอบถ่ายพวกมึงทั้งนั้นเลย
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
มันเหี้ยนะพ่อมีตะกล้องนะ
เออจริงอ่ะพ่อเป็นตากล้องอยู่มสทว่างก็ไปหาได้นะ เนื่องจากเขาบอกว่าเราเสียงดังเราต้องลงมาข้างล่าง ลงมาลงมา
หัวหน้าต่อยกันนะ
ลงมาอ่าพูดอย่างนั้นนะออม
มันบอกว่าหน้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งสกู๊ปพิเศษนานๆที่ได้ถ่าย
มาก่อนมาก่อน กูจะเตรียมตัวแล้ว
นี่ก่อน
ทำไมถึงทำกับฉันได้ โกรธเคืองใครแล้วยายเธอไม่แก้
เอามั่วเนี่ยเอาอะ
อะไรไป เธอจึงได้แกล้งกระทำให้ฉันชอกช้ำ
หยุดก่อน
ส่วนฉันที่เธอทำลายสาสมใจไหม
จบครั้งเดียว มันไปแล้วมันไปแล้ว
แผลดีๆว่ะ เฮ้ยเลย สีแล้วก็เทียวเลย
อ้าววิ่งไปแล้วครับวิ่งไปเต้นลีลาต่อครับ นี่ก็มวนหลายมวนหลายนะเอาไกล